หลักสูตรวิทยาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชา แอทเลติกเทรนนิง และวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหว เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นผลิตผู้เชี่ยวชาญทั้งด้าน แอทเลติกเทรนนิง และวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหว กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายคลินิก เน้นการส่งเสริม ป้องกัน รักษา ฟื้นฟูสุขภาพของกลุ่มคนต่างๆ โดยใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย กลุ่มวิชา แอทเลติกเทรนนิ่ง เน้นการรักษาและการฟื้นฟูการบาดเจ็บของนักกีฬา การกำหนดโปรแกรมเพื่อการฟื้นฟูและการเคลื่อนไหว อีกทั้งสามารถวิเคราะห์การบาดเจ็บ และการจัดการในภาวะฉุกเฉินได้อย่างถูกวิธี กลุ่มวิชาชีวกลศาสตร์และการเคลื่อนไหว เน้นการวิเคราะห์และพัฒนาการเคลื่อนไหวของบุคคลทั่วไป และนักกีฬาให้มีประสิทธิภาพ